สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีพฤษภกันค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ เดือนแห่งการงานเดินหน้า การเงินขยับตัวดีขึ้น ความรักให้เวลาพิสูจน์ มาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะ กุมภาพันธ์นี้ ชาวพฤษภช่วงนี้มีแต่เรื่องของการของงานเข้ามาเยอะแยะไปหมดค่ะ เป็นช่วงที่วุ่นวายอยู่นะคะ อยู่เฉยๆไม่เป็นหรอกค่ะ ไม่รอทำทำทำแต่งานนะคะ แล้วก็มีช่วงที่เป็นช่วงที่ใจร้อนรนอยู่นะคะ ในหัวมีแต่เรื่องของการของงานค่ะ มีแต่โปรเจกต์ใหม่ๆ การจัดการเรียงลำดับความสำคัญต่างๆ ไม่ดีมากกว่าที่ควรนะคะ จะทำอะไรก่อนดีนะ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าไก่เตะไหมนะคะ บางอย่างสำคัญกับไม่ทำนะคะ แต่ดันไปทำอันที่มันไม่สำคัญก่อนนั่นแหละสิคะ ระวังให้ดีๆนะคะ ความคิดของชาวพฤษภสับสนค่ะ วุ่นวาย แล้วก็ดื้อๆอยู่นะคะ ใครเตือนอะไรก็ไม่สน ใครบอกอะไรก็ไม่ฟังหรอกค่ะ ฟังแต่ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักค่ะ จะมีโอกาสทำให้คุณทำงานพลาดได้ง่ายๆนะคะ ระวังให้มากๆค่ะ หากมีอะไรรับผิดชอบอยู่ให้ประคับประคองไปให้ผ่านเดือนนี้ไปให้ได้นะคะ ช่วงปักแรกของเดือนนั้น มีความรู้สึกเบื่อๆหน่ายๆหลายๆเรื่องหลายๆราวอยู่นะคะ รำคาญเบื่อหน่ายอยู่ค่ะ ทั้งในเรื่องขององค์กรและงานที่คุณทำอยู่นั่นนะคะ หลายๆสาเหตุงานไม่จบ เรื่องไม่จบสักที หรือเรื่องเอกสารเยอะแยะไปหมด ติดขัดบ้าง อึดอัดบ้าง จุกจิกใจบ้าง ก็เลยทำให้ชาวพฤษภหงุดหงิดใจเบื่อหน่ายค่ะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่ชาวพฤษภต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ ปัญหาจุกจิกใจรุมเร้า มีเรื่องให้ทำเยอะแยะไปหมดค่ะ ทำให้เกิดปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานบ้างนะคะ เป็นบางคน ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจกันหรอกค่ะ ในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ ก็มีตัวอิจฉาคอยขัดแข้งขัดขาคุณอยู่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่รู้ว่าคุณจะได้ดิบได้ดีกว่าเขาล่ะค่ะ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่ล่ะค่ะ มีการพัฒนาก้าวไปมากขึ้นนะคะ ได้ยินการนินทาด้านลบๆของคุณ หรือเจ้านายเขาเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องของการของงานมากเกินไป รามไปจนถึงเรื่องส่วนตัวด้วย บ้างก็มอบหมายงานให้เยอะจัดค่ะ เอาเวลาพักผ่อนมาทำงานด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ต้องนิ่งให้ได้นะคะ ยิ่งดิ้นยิ่งรัดค่ะ ยิ่งตอบโต้ยิ่งเสีย โปรเจกต์ในหัวพักๆไว้ก่อนนะคะ ปลายเดือนแล้วค่อยทำนะคะ วันที่ 12 ถึง 23 กุมภาพันธ์ ช่วงนี้การงานจะขยับตัวดีขึ้นค่ะ ความไม่ลงตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมาจะขยับดีขึ้นมากขึ้นค่ะ จะเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นเข้ามาให้ได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ งานค้าขาย งานเจรจาดีลงานต่างๆ ล้วนแต่เกิดความสำเร็จ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยๆงามๆ การตกแต่งเครื่องประดับ ศิลปะ งานขายไอเดียต่างๆ งานวางแผน งานบุคลากรเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำได้เป็นอย่างดีค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับอาหารน้ำ งานที่ทำอยู่ที่บ้าน ต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้เกิดรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ มีงานเสริมแล้วก็อาชีพที่2ที่3 การลงทุนต่างๆ จะเริ่มเห็นอนาคตมากขึ้นค่ะ ช่วงจังหวะที่จะเริ่มและลุยงาน ลุยเลยนะคะ ช่วงนี้เลยค่ะ วันที่ 23 ถึง 28 กุมภาพันธ์ จนถึงสิ้นเดือนนะคะ เป็นช่วงจังหวะชาวพฤษภอยากจะทำกิจการการงานเป็นของตัวเองค่ะ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว อยากจะทำนั่นทำนี่ ก่อนหน้านั้นได้ร่วมลงทุนกับเพื่อนๆหุ้นส่วนนะคะ แล้วเจอลู่ทางช่องทางใหม่ๆโดยบังเอิญ คิดอยากจะลองดูค่ะ ถ้าออกมาทำเดี่ยวนะคะ ปัญหาจุกจิกเยอะแยะไปหมดค่ะ แต่ถ้าทำกับคนอื่นที่เขามีธุรกิจหรือความรู้อยู่แล้ว ไปเสริมไปต่อยอดด้วย กินกำไรส่วนต่างกับเขาถือว่าดีมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเข้ามาก้าวก่ายคุณมากเกินไป อย่าไปดื้อกับเขาเลยนะคะ ถึงอย่างไรเขาก็คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณดีอยู่เรื่องของงานและก็โชคลาภนะคะ ให้คุณเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในส่วนของคนที่ทำตัวเป็นหอกข้างแคร่ที่วุ่นวายอยู่ ทนรอกันสักระยะหนึ่ง ก็ขอให้ทนอยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ แต่พอช่วงจังหวะวันที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วจะดีขึ้นค่ะ ตัวคุณจะนิ่งและเย็นลงค่ะ จะกลับเข้ามาคุมเกมได้อีกครั้งหนึ่ง ช่วงปลายเดือนนะคะ ชาวพฤษภจะแฮปปี้ขึ้นเลยค่ะ มีความสุขและพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ดีเลิศแต่เทียบกับคนข้างๆ ก็ถือว่ายิ้มออกเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ มกราคมที่ผ่านมาการเงินถือว่าลากเลื่อนเลยนะคะ พอกุมภาพันธ์นี้ต้นเดือน 1-11 ก็ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ การหมุนเงินตัวเป็นเกลียวเลยช่วงนี้ค่ะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยนะคะ แบบสายช็อปตัวพ่อตัวแม่นี่แหละค่ะ ช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละค่ะ ระวังด้วยนะคะ ระวังจะหมดตัวไปกับการพักผ่อนท่องเที่ยวเดือนนี้ ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีคนมาขอพึ่งพาใบบุญการเงินของคุณอยู่นะคะ อาจจะชักชวนให้คุณไปร่วมหุ้นธุรกิจด้วยก็เป็นไปได้ มาขอยืมเงินแบบดื้อๆนี่แหละค่ะ ลองเอาไปสังเกตดูกันนะคะ 12 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเริ่มมีรายรับเข้ามาแล้วนะคะ เริ่มไหลเข้ามาแล้วค่ะ การงานเดินหน้าส่งผลให้การเงินขยับตัวดีขึ้นค่ะ คล่องขึ้นตามไปตามลำดับนะคะ จะเห็นการเงินขยับตัวดีขึ้นอย่างเห็นชัดเจนค่ะ ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ การเงินจะขยับตัวดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงเข้าเดือนมีนาคมนะคะ งานที่ลงทุนเอาไว้จะเริ่มผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บได้เกี่ยวในเดือนมีนาคมแล้วนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่ากำไรงามมากๆค่ะ เมษายนไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ดีเหมือนกันค่ะ ขอให้ใส่ใจกับการใช้จ่ายให้มากๆค่ะ แต่ก็ยังมีคนช่วยหนุนส่งอยู่ค่ะ การเงินก็ไม่ตกลงไปมากหรอกนะคะ จะไม่เสียหายอะไร ทุกอย่างจะแก้ไขและจัดการได้อยู่ค่ะ มีคนคอยอุ้มชูอยู่ แค่จะมาทำให้หวาดเสียววิตกกังวลเฉยๆค่ะ แต่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านอาจจะได้ยื่นกู้กับธนาคารอยู่ก็เป็นไปได้นะคะในช่วงนี้ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว เรื่องรักๆใคร่ๆยังมีเรื่องกังวลใจไม่เลิกนะคะ ชาวพฤษภคะพยายามไปให้ความสำคัญกับเรื่องของการของงานเป็นอันดับที่1นะคะ เรื่องของคู่ครองพักยกไว้ก่อนค่ะ เพลาๆไว้ อย่าไปบีบให้ได้คั้นให้ตายในช่วงนี้เลยค่ะ เรื่องบางเรื่องรอจังหวะนะคะ รอได้ให้รอดีกว่าค่ะ เข้าเดือนมีนาคมจะดีและสงบลงเองนะคะ ช่วงนี้เบาได้เบานะแม่ นิ่งๆได้นิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวทุกๆอย่างจะดีขึ้นเอง อดทนรอ ให้เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะคะ ในความรักนะคะ มาต่อกันที่คนโสดกันค่ะ ส่วนด้านคนโสดนั้นมีได้เปรียบนะคะ คนที่เป็นคนโสดแบบไม่เคลียร์ มีคนคบ คนคุยอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะยังระบุไม่ได้ชัดเจนค่ะ เดือนนี้จะเริ่มมีตัวจริงและชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วนะคะ และยกระดับความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ คุยกันเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องความมั่นคงแล้วนะคะ แต่สำหรับคนโสดจริงๆ วันวาเลนไทน์นี้ไม่เหงาแน่นอนค่ะ มีเฮแน่ๆค่ะ แต่ระวังและดูให้ดีๆนะคะ จะมีคนเข้ามา มีความชอบ มีความตื่นเต้น และก็มีความหวาดระแวงอยู่ในนั้นอยู่ค่ะ ความกังวลใจร่วมอยู่ด้วยนะคะ กลัวเหลือเกินค่ะว่าคนที่เข้ามานั้นสถานะจะไม่เคลียร์ค่ะ หรือว่าอาจเป็นฝั่งคุณเองนั่นแหละค่ะที่ไม่เคลียร์นะคะ ระวังมีเกณฑ์นะคะ รักซ้อนซ่อนเงื่อน รักแอบรักกิน มาแรงมากๆค่ะ หรือบางทีรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ถูก ก็อดใจไม่ไหวนะคะ ช่วงปลายเดือนระวังเลยนะคะ ทั้งคนโสดจริง คนโสดปลอมนั่นแหละค่ะ วุ่นวายไปหมดเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องสุขภาพกันเลยนะคะ เรื่องสุขภาพเดือนนี้พวกแพ้อากาศ ภูมิแพ้ แพ้ฝุ่น โดยเฉพาะแพ้เครื่องสำอางนี่แหละค่ะ เกณฑ์แรงมากๆค่ะเดือนนี้ อาการปวดตรงต้นคอมาที่ไหล่นะคะ ฝั่งทางขวานี่แหละค่ะ อาจจะตึงๆ อาจจะเส้นยึด ด้วยจากการทำงานมากเกินไป หนักเกินไปนะคะ บางท่านนั่งทำงานอยู่ท่าเดียวนานๆ ก็ขยับตัวลุกขึ้นเดินบ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นการดีมากขึ้นค่ะ ในเรื่องเพศก็มีด้วยนะคะ ในผู้ชายที่อยู่ที่อวัยวะสืบพันธุ์ต่อมลูกหมากค่ะ ผู้หญิงอยู่ที่มดลูกนะคะ อย่าตกอกตกใจไปค่ะ ช่วงนี้เป็นหน่วงๆหน้าท้องอยู่นะคะ หรือว่าลักษณะจุกเสียดแน่นท้อง โรคกระเพาะก็มาค่ะ กินจุกกินจิกกินไม่เป็นเวล่ำเวลาค่ะ พอกินก็กินเยอะเกินไป แบบนี้ล่ะค่ะ ย่อยยากนะคะ ในผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงอายุจะมีความดันร่วมอยู่ด้วยค่ะ หากมีการหน้ามืดบ่อยๆ หัวตื้อๆ ครีเอทีฟงานไม่ออก หัวไม่รื่นไหล อย่าแปลกใจไปค่ะ อาการไม่แสดงเยอะ แต่ก็มาทำให้รำคาญจิตใจเรื่อยๆค่ะ อย่ากังวลใจไปนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ เดือนนี้ทำใจร่มๆเข้าไว้นะคะ ช่วงปักแรกของเดือน การเงินนั้นปักหลังของเดือนแล้วจะขยับตัวดีขึ้นค่ะ หายใจหายคอคล่องขึ้นแล้วนะคะ การเงินแน่นมากๆค่ะ ดีขึ้นยาวไปเลยค่ะ ความรักหากมีปัญหาจุกจิกใจกัน ให้ประคับประคองให้ถึงเดือนเมษายนไปให้ได้นะคะ ที่เหลือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ มีแต่เรื่องจุกจิกใจกับคนรอบข้างเท่านั้นค่ะ เจ้านายมีความคาดหวังกับคุณมากนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพฤษภที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ ขอให้สมหวังทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักเหมือนกันนะคะ เวลาจะออกไปไหนมาไหนปิดแมสนะคะ รับประทานอาหาร ล้างไม้ล้างมือให้สะอาด ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เป็นห่วงมากจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ